สวัสดีค่ะเบอร์ดี้ Chalidy 68 ค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะที่จะมา React นะคะ จะเรียกว่าเป็น first performance ได้ไหมนะ ก็คงได้แหละนะคะ เป็น first performance นะคะ การแสดงเปิดตัวครั้งแรกของน้องๆ รุ่น 5 นั่นเองนะคะ หรือว่า generation ที่ 5 นะคะของ BNK48 นะคะ ตอนนี้เนี่ยได้เปิดตัวออกมาแล้วทั้งหมด 12 คนด้วยกันนะคะ รุ่น 5 นี้นะคะ แล้วก็เท่าที่ที่เห็นในตัวคลิปวิดีโอที่ทาง Official ปล่อยออกมานะคะ น้องอมีที่เป็นชุดรุ่น 5 นะคะ ขึ้นเวทีเดี่ยวๆเนี่ยก็คือ 2 เพลงนะคะ ก็คือ BNK48 แล้วก็เพลง Heavy Rotation นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมา React กันนะคะ ส่วนตัวดี้เองยังไม่ได้จำชื่อใครเป็นพิเศษที่ได้ยินชื่อเข้าหูบ่อยๆ แล้วก็เห็นหน้าบ่อยๆ คือเดีย for IG แล้วก็ติดตามเพจของน้องๆใน Facebook ครบทุกคนแล้วนะคะ แต่ว่ายังจำชื่อใครไม่ได้นอกจากน้องสาวน้อยคนเดียวนะคะ เพราะว่าน้องสาวน้อยเนี่ยค่อนข้างเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นกระแสพอสมควรเพราะน้องเนี่ย grad มาจากวงอื่นนะ จะเรียกว่า grad ก็ไม่เชิงก็คือน้องเขาเรียกว่าอะไรอะน้องเคยเป็นอดีตไอดอลวงอื่นมาก่อนนะคะ แล้วน้องก็มาออดิชั่นรุ่น 5 นะคะ ก็เลยเป็นกระแสทำให้แบบเข้าหูบ่อยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ชื่อมีความเป็น unique นะคะ ก็เลยจำชื่อได้ แต่ไม่รู้ว่าพอน้องอยู่บนเวทีดีจะจำน้องได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันนะคะ ว่ากับการเจอน้องรุ่น 5 ครั้งแรกเนี่ย เราจะเตะตาต้องใจใครหรือเปล่าไปชมกันเลยค่ะเสื้อรุ่นนะคะ เสื้อรุ่น เต้นแรงดีใช้ได้ลูก ร้องสด นั่นไงนั่นไงอันนั้นคือน้องสาวน้อย น้องมีหน้ามา คนนั้นคนนั้นคนทางขวา ขวาของจอนะทุกคน ไปวัดประวรวัดประวรนะกาเต้นแรงดีมากลูก ต้องมีแรงค่ะ ต้องมีแรงโอ้เรารู้สึกว่าน้องสาวน้อยมีความลายเต้นมีความ BNK ลายเต้นมีความญี่ปุ่น ได้เลย ถ้ายกมือคือได้มาก โดดเด่น กับน้องคนนั้นน่ะ ที่ไปขอลายเซ็นรุ่นพี่เกือบครบทุกคนน่ะ ยังจำชื่อไม่ได้แต่เห็นใน IG น้องคือน้องแบบโอ้น้องพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยรดมากลูก น่าจะชื่ออะไรอะจำไม่ได้อะเธอ แต่ผมสั้น เนี่ยในเนี้ยน้องผมสั้นแล้วก็ถักเปียข้างๆตรงนี้ BNK48 น้องคนนั้นอะน้องคนสูงๆผมสั้นแล้วก็มัดแถวๆเนี่ย เจนนี้ยังรู้สึกว่ายังไม่ถึงขั้นพร้อมใช้ขนาดนั้นก็คือยังไปต่อได้ยังพัฒนาต่อได้ ยังมีทั้งคนที่เป็นสาวแล้วแล้วก็มีความเป็นเด็กอยู่หลายคนอยู่นะจ๊ะ ก็มีความหลากหลายพอสมควรเลยนะ ทั้งคนที่แบบดูสวยสวยพร้อมแล้ว BNK48 เออคนเนี้ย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 น้องคนฝั่งเนี้ย เออใครเสียงใครวะลูก คึกมาก คอมเมนต์บอกทีค่ะเสียงใครคะคึกมากลูก <laughs> ดีค่ะลูกดีค่ะลูก ไป Heavy Rotation ใครยืน center คะ ใครยืน center อะ <laughs> ไม่รู้จักอยู่ดีค่ะ I want you น้องใส่เต็มกันเวอร์ แต่อย่างที่รุ่นพี่บอกนะคะใส่เต็มไม่ได้แปลว่าดีนะลูกมันเหนื่อย โอ้ สาวน้อยโดดเด่นมากเธอ สาวน้อยมีความแบบเป็นไอดอลมาก่อนแล้วอะเออ แรงแต่ว่าสวย เป็นงานแป๊บนะ มันเอาอีกแล้วเน็ตบ้านฉันแป๊บนะปุบปะดังป๊อปคอนแตกรอพี่แป๊บนะลูก ไม่ชัดเดี๋ยวดูน้องไม่ชัดนะคะ ระเบิดจนแยกกระเด็น โอ้สาวน้อยมีความแบบเป๊ะแล้วอะ ทุกคนที่เหลือเป็นกำลังใจนะลูกหนูทำได้ ฉัน น้องเบียวมาก ดูซิว่ามีใครมีแนวโน้มที่จะเป๊ะปังในอนาคตอีกไหม น้องคนนั้นน่ะ แล้วน้องจะโผล่ออกมาตอนไหนโอ้ยคนนั้นที่หน้าเหมือนมิดบิน ยังจะต้องใส่จริตความเป็นไอดอลอีกเยอะนะคะลูก ตอนนี้คือหลายๆคนเน้นเต้นแรง หนูก็ต้องประมาณเนี้ย อุ้ยเสียงเด็กมาก ความรู้สึกช่วงความรู้สึกของการที่น้องรุ่นใหม่เข้ามาวนกลับมาอีกแล้วจ้ะ เนี่ยสาวน้อยมันโคตรเป๊ะเลยอ่ะ หัวหน้ารุ่นได้เลยอะ เป๊ะแล้ว I need you I love you ปกติเพลงนี้มันสะบัดหัวไปอย่างเงี้ยเยอะขนาดนั้นเลยวะ ว่าคนนั้นน่ารักอะเนี่ยคนที่หนึ่งสองคนที่สองจากขวาเมื่อกี้ สรุปก็คือ มีเพียงแต่สาวน้อยเท่านั้นนะคะตอนนี้ที่ เตะตาดิฉันเป็นพิเศษทั้งในส่วนของ performance แล้วก็การจัดระเบียบร่างกายเอ่ยการแสดงออกทางสีหน้าเอ่ยสมแล้วที่เป็นอดีตไอดอลนะคะ รู้สึกเลยว่าน้องแบบ skill ถึงมากๆนะคะแต่ดีไม่แน่ใจนะจ๊ะว่ามีคนอื่นดีรู้ได้ยินมาเหมือนกันว่าคนอื่นมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอดีตไอดอลกันมาก่อนแล้วเหมือนจะมีหลายคนอยู่นะคะแต่ว่าดีไม่รู้จักนะคะทุกคนค่ะแล้วก็เหมือนจะเห็นมีคนนึงอะที่รู้สึกว่า performance ดีเตะตาแต่ว่าไม่รู้น้องเขาชื่ออะไร คนเนี้ย จะเห็นไหม จะเห็นน้องคนนั้นไหม น้องคนเนี้ยเนี่ยคนเนี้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 ย เนี่ย รู้สึกว่าน้องแบบมีความเขาเรียกว่าอะไรนะมีจริตไอดอลหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีความ เขาเรียกว่าอะไรเล่นหูเล่นตาได้เล่นหูเล่นตาเก่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่าในอนาคตน้องจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรสวยขึ้นเป็นแน่แท้นะคะก็คือคนทางซ้ายของสาวน้อยคือคนทางขวามือของเรานะตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ในท่อนนี้เดี๋ยวนะพอดูสาวน้อยนะแล้วก็จะมีคนทางขวาน้องคนนั้นน่ะที่ดัดฟันน่ะเดี๋ยวดี้ไปหารูปตอนน้องเดบิวต์นะคะรูปเขาเรียกว่าอะไรนะ รูป Facebook รูปนะคะรูปโปรไฟล์น้องใน Facebook มาแปะให้นะคะว่าดีหมายถึงคนไหนนะทุกคนนะ ก็คือเตะตาเป็นพิเศษนะคะ โอเคสำหรับรุ่น 5 ก็ประมาณนี้ใครอยากป้ายยาใครคนไหนนะคะ น้องไม่แน่ใจน้องๆรุ่น 5 เริ่มออกงานแล้วหรือยังคิดว่ายังนะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามีแฟนแคมน้องออกงานนู่นนั่นนี่อะไรก็มาป้ายยาบอกกันได้นะคะ เดี๋ยวจะตามไปดูนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ดีฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งนะคะ เวลาที่ดีอัพคลิปวิดีโอมันจะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย